คลังพัสดุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งอยู่ภายในพื้นที่สถานีไฟฟ้าบุรีรัมย์หนึ่ง เลขที่ เจ็ด หมู่ แปด ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีขนาดเนื้อที่ แปด ไร่ สอง งาน เก้าสิบสามจุดสอง ตารางวา ซึ่งเป็นประเภทคลังพัสดุไซส์ เอ็ม ให้บริการงานด้านพัสดุในเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบสอง อำเภอ คลังพัสดุจังหวัดบุรีรัมย์มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคลังให้เป็นแบบ Modern Warehouse ที่ได้มาตรฐานและเป็น Green Warehouse โดยมีการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนางานและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน ตามแนวทางเกณฑ์การประเมินคลังพัสดุมาตรฐานดีเด่น หก ด้าน สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สวยงาม สิ่งแวดล้อม เหนือสิ่งอื่นใด พวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาประสิทธิภาพของแผนกคลังพัสดุบุรีรัมย์ให้มีมาตรฐานและสร้างความยั่งยืน โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางการพัฒนาแบบ Green Warehouse ซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์และสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรแล้ว สิ่งเหล่านี้ยังสร้างความสุขให้กับพนักงานของเรา ตามแนวทางการบริหารงานของท่านผู้จัดการจิรวัฒน์คือการบริหารงานแบบ Happiness Cycle วงจรแห่งความสุข